ไม่ธรรมดาจริงๆสวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยไหม
สวยตะโกนหรือเปล่า
สวย
ตะโกนเลยเนาะและนี่คือน้องแก้มพิสรานะ
ตรงกลางเลยครับมา
ขอบคุณค่
ครับ ขอเชิญไอ้แมน
เชิญ
ะ
ด้วยนะครับไอ้แมน
ให้แมนด้วยครับ
มาเลยมาเลยโอ้โห
เฮ้ย เชิญหนุ่มสุดหล่อขึ้นมายืนข้างๆด้วย
อ่า
สุดยอดเลยนะฮะเรียกว่ามาแพ็คคู่เลยนะครับสำหรับ
เชิญครับ
ศิลปินสุดหล่อสาวสวยของเรานะครับบนเวทีลูกทุ่งสแควร์เนาะโอ้โห
ว้า ว
นี่เบาได้เบา
<laughs> ถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ครับมาเวทีลูกทุ่งสแควร์เป็นยังไงบ้างครับ
โห
น้องแก้มก่อน
อยากจะบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแก้มเลยค่ะที่ได้มาเยือนที่นี่ แล้วก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมายืนดูเยอะขนาดนี้
อ่า
อากาศก็ร้อนด้วยแต่ทุกคนก็คือ
สู้ตาย
สู้ตาย
อ่า
คือเต้นกันแบบไม่ยอมกันเลย
อ่าฮะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่
ครับ
ครั้งหน้าก็คอเคล็ดไปแล้วนะคะหนึ่งครั้ง
ถือว่า
<laughs>
<laughs> คือมาครั้งแรกด้วยแต่ว่า
ครับ
ครั้งแรก
ทุกคนที่อยู่ในงานเนี่ยประทับใจมากๆเลยเพราะว่าโอ้
อ่
ใช่
โหออกสเต็ปเต็มที่เลยเนาะ
า ไอแมน
ส่วนไอ้แมนนะครับไอ้แมนรู้สึกไงบ้าง
ไอแมนนะครับ
เหมือนกันครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมเพิ่งเคยขึ้นเวทีแล้วก็คนดูเยอะขนาดนี้นะครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ หน้าเวทีเนี่ยน่ารักมากๆนะครับ ยิ้มให้กันตลอดเลยนะครับร้องเพลงไม่ได้ก็ยิ้มยิ้มยิ้มให้กันตลอดน่ารักมากนะครับผม
ครับ
ที่สำคัญคืออยากรู้ว่าหนักไหมอะหนักคอไหมเนี่ย
อ๋อไม่ค่อยหนักครับรับเพิ่มได้เลย
อ๋อเหรอ
เราเพิ่มได้
จริงดิ
นึกว่าหนักหนูจะได้ของมาคอ
มา
เออ
พี่จะได้ของแบ่งมาบ้างนะครับ
นะฮะ
ก่อนอื่นนะครับขอฝากผลงานหน่อยครับติดตามได้ยังไงช่องทางไหนฮะน้องแมน
ครับ ก็ฝากผลงานเพลงนะครับของ อ้ายแมนด้วยนะครับฮอยขี้ถ่านข้างเถียงนะครับแล้วก็ผลงานเพลง
ครับ
ความทรงจำสุดท้ายบอกทางญาตินะครับในช่อง YouTube Bamboo Beat
ครับ
นะครับสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ
ครับแล้วก็น้องแก้มนะครับ
ก็ฝากเพลงของแก้มด้วยนะคะเพลงล่าสุดก็คือเพลงคาถาทันใจค่ะอาจจะเต้นยากนิดนึงแต่ก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะฝากติดตามทางค่าย
ครับ
YouTube Bamboo Beat นะคะแล้วก็ทุกๆช่องทางเลยค่ะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แก้มแล้วก็ศิลปินในค่ายด้วยนะคะ
สุดยอดเลย
แล้ว
สุดยอด
นะครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
จริง
หนูมีผลงานช่วงสงกรานต์นี้มีเพลง cover เมดเล่ค่ะมาฝากให้ทุกคนได้เต้น
โอ้
ยาวๆกัน
ๆอ่
โหสุดยอดเลยพูดถึงส
เลยค่ะ
า
งกรานต์
อ่า
อวยพรให้กับทุกๆคนหน่อยครับ
ในช่วงสงกรานต์หน่อย
ได้เลย
อวยพรปีใหม่ไทยหน่อยครับ
น้องแก้มก็ได้ครับน้องแก้มก็ได้
โอเคค่ะหนูก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับผม
โอ้โหและนี่คือไอ้แมนกับน้องแก้มพิสรานะคร
ไอแมนนะครับ อ่า
ขอบพระคุณ
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สุดยอดเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
รับ เอาอีกไหม เอาอีกหรือเปล่า เสียงเบาไปอ่ะเอาดังๆหน่อย
เสียงดังหน่อย
โอ้โห
นะพร้อมแล้วนะ
แล้วจะไหวไหมอ่ะ
ไหว
งั้นตอนนี้พบกับดอกแคท็อปไล
ขอเสียงหน่อยครับ
น์